วันนี้นะครับก็ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man นะครับ Homecoming ก็เข้าฉายเป็นรอบจริงแล้วนะครับ ฉายจริงแล้วนะ ก็วันนี้ผมไปดูมานะเพิ่งกลับมาเนี่ย โอ้โห ง่วงอ่ะ <laughs> โอเค ก็ได้ได้จัดเซตอ่าป๊อปคอร์นเซตของ SF นะฮะมาหนึ่งชุดนะครับ ก็สำหรับของ SF เนี่ยเขาออกมา สอง แบบนะ ก็เป็นชุด topper นี้นะ ราคา สามร้อยเก้า บาทนะครับ ก็มี สาม แบบนะ ก็มีตัวนี้นะเป็น Spider-Man ท่ากระโดด แล้วก็ท่ายืนยิงใยแล้วก็อีกตัวเป็น Vulture นะครับ และอีกชุดหนึ่งเป็นถังป๊อปคอร์นนะ ก็หัวประมาณนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ไปเลือกเอาตามใจชอบละกันนะสำหรับหนังเนี่ยโห สุดยอดฮะ อิ่มเอมมากนะครับ แนะนำให้ไปดูนะฮะสำหรับคนที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าชื่นชอบหนังมาเวลนะ แนะนำเลยครับอ่ะนะพอละผมไม่ได้ช่องรีวิวหนัง <laughs> แค่บอกว่ามันดีเท่านั้นเอามาดูอันนี้กันก่อนนะครับหนึ่งชุดก็จะมีถังป๊อปคอร์นนะครับ พร้อมป๊อปคอร์นเต็มถังนะ topper หนึ่งตัว อันนี้ชุดที่รีวิวนี่นะสามร้อยเก้าบาท น้ำหนึ่งแก้วนะครับนะเดี๋ยวดูลายถังกันก่อนนะครับ สำหรับไอ้ถังป๊อปคอร์นเนี่ย สาขาที่ผมไปดูนะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะหมดหมดครับเหลือแต่ topper นะก็เลยจัดแต่ topper มานะครับนะ So Spider-Man Homecoming July sixth only in cinema นะครับนี่เป็นเบอร์โทรซื้อจองตั๋วนะครับ เป็นรูปนี่ตึกอะไร Empire State ป่ะ แล้วก็เกาะอยู่นะ ถังนะครับ ข้างล่างก็นะรีไซเคิลนะ Empire Empire นะครับ เอส เอฟ World Cinema เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema เอส เอฟ เอส เอส เอฟ ซี Cinema นะถังป๊อปคอร์นแล้วก็แก้วน้ำนะเป็นลายเดียวกัน ครับเหมือนกันเลยนะ Home Marvel Studio Spider-Man Homecoming in ทรี ดี July sixth Only Cinema นะสองพันสิบเจ็ด Marvel นะครับนะ Prime นะครับ เอส เอฟ World เอส เอฟ Cinema เอฟ ซี Cinema ซื้อจองตั๋วหนังเบอร์โทรนะครับมันจะเป็นน้ำแข็งไม่หมด อ่ะมาดูนี่ว่าที่เราสนใจใช่ไหมคือตัว topper นะสามแบบอ่ะผมดูแล้ว Vulture ก็สวยนะ แต่ Vulture มันไม่ใช่ปีกแบบนะมันเป็นปีกผุกก็เลยสไปเดอร์แมนอีกตัวก็เป็นท่ายืนก็เลยเอ๊ะดูตัวนี้มันเออเขาท่าดีนะเป็นท่าโดดถ้าเอาไปวางโชว์กับพวก figure หรือว่า topper ได้ได้เด่นเด่นนี้กันนะกระโดดกระโดดท่าไม่ซ้ำซากดีนะครับ ก็เป็นของ พี ซี โอ นะนะครับ Topper Figurine one Unit นะ Made in China นะครับ ซี อี นะคำแนะนำอะไรเป็นภาษาต่างๆนะครับ แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ ภาษาเกาหลี อิตาเลียน อะไรต่ออะไร โปรตุเกส อังกฤษนั่นแน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีภาษาไทยครับ กรีดออกโอเค นะครับ นี่ดูกัน ชัด นั่นก็เป็น Spider-Man ท่ากระโดดยิงใย I love you จุบุจุบุ นะครับ ไม่แน่ใจว่าชุดเดียวกับ Civil War ป่ะ ด้านหลังก็เป็นแท่งใสที่มาติดนะ ผมจะถอดได้ ถอดไม่ได้นะครับ ติดกาว ไปถอดมาเดี๋ยวหัก ก็มี มือซ้ายก็เป็นท่าแบบขยุ่ม นะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถ้ามี Vulture อีกตัวมา action คู่กันก็สวยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อน ซี อี Marvel นะฮะ เห็นไหม Marvel สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ โอเคนะ เป็น action ที่สวยดี นะ แล้วก็ สำหรับคนที่เก็บแก้วน้ำโรงหนังเขาก็ชอบโชว์กับ นะครับ โชว์บน บนแก้วแบบนี้นะ นะครับ มาดูบนแก้ว นะครับ เป็นท่ากระโดด นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ชุด แก้วน้ำโรงหนัง Shopper Set นะครับ ของ SF นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับ